ทำไมนิ่งอย่างนั้นล่ะลูก นิ่งจัง มาเอายุงมาถ่ายด้วยได้ไหมอ่ะ ชวนยุงมาถ่ายด้วยได้ปะ ชวนยุงมาถ่าย ยุงไปไหนแล้ว
โอ้ยขบสองข้างอ่ะลูก เออยังขบโอ้เจ็บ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  เออยุงขบตา ได้ไหม ได้ไหม
เอาเลยเอาเลย
เข้ามานี่
ใช่
เดี๋ยวเข้ามา
ได้ค่ะ หล่อมาก ลางานมา ลางานไม่ถูกต้องค่ะ โชว์แต่นิ้วได้ไหมคะ โชว์แต่นิ้วได้ไหมคะ
พี่ลงสักพรุ่งนี้ได้ไหมคะ
ลางานไม่ถูกต้องค่ะ โอ้โห
ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา
เอาสิ
หล่อลูกหล่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหญ่ให้ผมแตกก็พอ
เออท่าของท่าของทำท่าของ ทำเองอะ น่ารัก เฮ้ย
เลือดหวานหรือเปล่า
เออไม่ลืม อืม แถมหน่อย
ผ่านไปแล้ว
พรุ่งนี้อย่าลืมมาตรงเวลานะลูก พรุ่งนี้อย่าลืมมาตรงเวลานะลูก ตื่นยัง ตื่นยัง
แม่ต้องถามว่านอนหรือยัง
เอานอนหรือยัง เมื่อกี้นั่งฟังหมอภาพอะไรไหม เมื่อกี้นั่งฟังหมอภาพอะไรหรือเปล่า
อยาก ตั้งใจ
สรุปให้ฟังหน่อย สรุปให้ฟังหน่อย
สรุปให้ฟังก็คือยุงลายเกิดมา
เริ่ม
ก็คือถ้า ถ้าเลือดออกในเกิดขึ้นได้ทุกที่ เราควรที่จะ หาวิธีป้องกัน
โดยการ
ว่าเกิดได้ทุกที่เพราะผู้สูงอายุและทุกเพศ
เออ
แต่ยุงขบทีนึงก็คือไป อย่าปล่อยให้ยุงขบ ถ้ายุงขบทีละคัน ไปเรื่อยอ่ะ
ขอท่านี้เหรอ
ไม่เหมือนนะ นี่ไม่รีทักแล้ว เดี๋ยวกลับมีคนมาจาก
กลับด้วย ไปด้วยได้ไหมรถว่างไหมรถว่างไหม รถว่างหรือเปล่าลูก กลับได้ไหม รถว่างไหม
เจ๊เลยครับ ราคาถือว่า
ก่อนหลังคาเหรอ
ขอแค่สี่สิบพอแล้วไปหลังคา
มีคนกดใช่ไหม ปล่อยเหงา
ไม่ปล่อยเหงานะ
หลอกแม่พอต้องอยู่
อยากไปสองแล้ว
อยากเบิ้ลตั้งแต่ยังไม่อยากเบิ้ล หา
เบิ้ลแล้วโกรธ เออเบิ้ลแล้วบ้านเราเกิดไหม
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
บาบาสวางแผนคอนได้เลยนะ ขอขอห่อใหญ่ๆนะ ที่เดิมไม่ได้แล้วนะ ไม่ใช่ ผม ไปที่ไหน
เอามือกันยุงเหรอ
ยาก
มีคนเสียอาการ
อะไรนะ อ๋อ
ข้าวกันหรือยังครับ
ยัง
ไม่รู้เลยครับถ้ามีโอกาส
ไม่มีพรุ่งนี้เลยไม่ไป ถ้าไม่ไปเดี๋ยวพี่รวบรวมให้
น่าจะเป็น ครับ เวน เวนนอน
เข้าไปนอน
เป็นเวนพักผ่อน
อ่า
ข้าวอย่าลืมกินข้าว
เลี้ยงเลี้ยงเหรอ เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหน่อยสิ
เป็นแม่หรือเป็นมิตร
อ่ะ
ก็รอลูกเลี้ยงแล้ว
เรามาอย่างเป็นมิตรเรามาอย่างเป็นมิตร
ก็ลาออก เดี๋ยวจะไล่ออกกันหมดแล้ว
พรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้านะลูกรู้ยัง
บัสหิวไหมหิวไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อย
กินแล้วเหรอ
ไม่เผื่อเลยอ่ะ
กินก่อนแม่อีก
ไม่เอามาเผื่อเลยอ่ะ
อืม
เขาทำหมูเหรอ
อืม
เดี๋ยวนี้หล่อทุกวันเลย
พี่เดชเหรอ
อะไรนะ เดี๋ยวนี้หล่อทุกวันเลยอ่ะ
ให้ผมเดซี่หรือลงพัน
ทำไมอะเดซี่เข้าโรงพยาบาลไม่ได้อะลูก เดซี่เข้าโรงพยาบาลได้ลูก
ค่าโพสก็ได้แล้ว
ไปรอดูบน stage เอานะ
เมื่อไหร่ล่ะ
สเต็ปไหน
ดิซิตี้มาเมื่อไหร่ดิซิตี้มาเมื่อไหร่
ดิซิตี้เมื่อไหร่
ก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะมี
อ่า
นะ
นะ คอน แต่ยังไงคอนก็ขอเกินแปดร้อยนะลูก
ดิซิตี้มาเมื่อไหร่ลูก
เอาพันหนึ่งเลยก็
ที่ตอนนี้เพิ่งเลือกเพลงแรกกันได้
โอเค
ไม่กี่เพลงมีเพลง
ก็ทำไว้หลายเพลงแต่ตอนนี้เลือกเพลงแรกได้แล้ว น่าจะใกล้แล้ว
รอฟังรอฟัง
ปล่อยปล่อยเมื่อไหร่ล่ะใกล้ยัง
อ๋อ
ครับ
ใกล้ยังใกล้ปล่อยแล้วยัง
บาสออกเป็นแผ่นเสียงด้วยนะ ออกเป็นแผ่นเสียงด้วยนะแผ่นไวนิล
ไว้นิ้วไว้นิ้ว
แน่นอนชอบ
เทป
อยากทำอยู่แล้ว ลองแม่
บ๊ายบาย
พักผ่อนลูก พรุ่งนี้ไม่ได้ วันนี้ไม่ได้
พรุ่งนี้เจอกันนะ
เอาเอายุงมา เอายุงมาอีกรอบได้ไหมเอายุงมาอีกรอบได้ปะเอายุงมาถ่ายอีกรอบได้ปะเอาเอายุงมาสคอตมาถ่ายอีกรอบได้ปะ ไม่ได้ใช่ปะ เจอกัน
ตื่น
เจอกันพรุ่งนี้นะ
ตื่นนะ
ไม่สายนะ ห้ามสายนะไม่งั้นแม่กลับเย็นนะ
เรามีนักเรียน
บ๊ายบาย แม่ไม่วิ่งนะ แม่ไม่วิ่งนะ
ขาขาก็ปวด
ไม่ส่ง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ด้วยดิทางนี้
อ๋อ ยุงเหรอ
ยุงมาแล้ว
ลากยุงมา
ตบยุงตบยุง
ตบยุงเลย ตบยุงเลยแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดนยุงขบนะ
หนูขบยุงก่อนลูก
ยุงยังไง
ขบยุงยังขบยุงขบยุงขบยุง
เจอยุงมาทำไงต่อลูก
อันนี้ขบยุง
หนูขบยุงเหรอลูก อืมงงไง
บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยลูก
เยี่ยมก็ไม่ได้
บ๊ายบายลูกเดินทางปลอดภัยเจอกัน
บาย
เจอกันพรุ่งนี้ลูก วอร์มร่างกายไว้
หวย
เออหวยออก
ขอเลขก่อน
สองงวดแล้วนะ
ขอเลขก่อนขอเลข
ขอเลขหน่อย ขอเลขหน่อย ขอเลขหน่อย
รออยู่
สองงวดแล้วนะออกนะ
อะไรอ่ะ
ไม่ให้ด้วย
บายบายลูกขับดีๆระวังชน บายบายครับ
เจอพรุ่งนี้ลูกบาย ยัง